น้ำล่ะน้ำ the water สาดน้ำอะ water ทูมทูม วันอะไรสาดน้ำวันสงกรานต์สิบสามเมษา ห้าธันวาวันพ่อ สิบสองสิงหาวันแม่ถ้ายี่สิบเอ็ดมิถุนาวันไวยพจน์บวช ยี่สิบเอ็ดมิถุนาตามสัญญาครั้งก่อนสื่อกันแล้วแน่นอนไม่หนไปไหนไวยพจน์ลาบวชละวันละกักวันละแบนเออเออเอามาสักแบนวันละไอ้เร็ว ได้กกสื่อเล่าให้ไปได้เร็วเดี๋ยว แล้วเอาไปดิ แล้วลูกปุ้ยซ้ำเสือให้เดี๋ยว ครับขอบคุณมากครับ รีเจนซี่เนาะรีเจนซี่ สถานที่ราชการนะกินไม่ได้นะที่ราชการ <laughs> เออกินไม่ได้มือตับดูตาเมืองอะไรดูมือตับ ลูกเบาไหนนั่งเลย เว้นจะตูขาบ รุ่นในเมไม้เลยมา เออจับ อ๋อลูกเบาเออร้อยลูกเบาเมื่อคนม้อยไว้บนรั้วเลย ไม่มีให้เกียรติกันเลยจริงไหม นวดจีราพัฒน์พี่น้องควักไว้กันเนี้ยเป็นศิลปินไม่นานเพลงออกทางทีวี โอ้ทำวีซีดีเร็วเออเพลงม่วงร่องต้นมั่งเพลงอ่าอะไรก็โอ้ไล่พ้นนานเพลง คุยซื้อสักลัง ถ้าเป็นวีซีดีออกป่าทำไรป่าไปโจกเว้นยิกเมงวัน แย่ดีมา มันไม่เคยส่งเสริมเลยกับลูกกูอันลูกใต้อยู่แก่โจอันตอนนั้นไหวผมไม่ยาวตีครับนี่ไม่รู้อันนี้กับนายนั่งครับไอ้ลูกเบาไอ้นู่เครื่องเข่งครับเครื่องเข่ง กับมาครบ มารวยเลยก็ไม่อยากให้เครียดกันพี่น้องนะผู้เฒ่ามีแก่คืนนี้บอกเร็วนี่ใหญ่ไม่แน่นอนเพื่อความสุขเราเศรษฐกิจแย่ตอนนี้ต้องการให้ทุกคนได้หัวเราะคนเราได้หัวเราะมีความสุขถามเลยอย่างภาษาอังกฤษได้ทุกคำถ้าสุนัขสุนัขดื้อ dog ถ้าแมวดื้อ cat โอ้ถ้าหมูหมูดื้อ pig ลูกวัวดื้อแม่ แม่แปลว่าลูกวัวถ้าลูกวัวเดินแม่ walking ลูกลูกวัววิ่งแม่ running ถ้าลูกวัววิ่งในทุ่งนา the mare is dating in the บิงนา ป่ะ ร้อยว่าป่ะ ไอ้ไรหนุ่ย dating แปลว่าวิ่งแหละ โอ้หนุ่ยได้เป็นนะในตับเสียวัวเลยที่เมอ โอ้เก่งมากเลยในไม่ที่เมอ โอ้ลูกวัวแม่ วัวลงยิ้วน้ำแม่ หมูร้องในคอกรี รี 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 ไอ้ยา เสียงไก่ อย่าวงวง เสียงไก่ ไก่แก่ ไก่โทษ พี่เก่งมาก เสียงเครียดเครียด ไอ้เสียงกบ กบไก่ควากบไก่ควา มามามาเบอร์ เบอร์ มาพัน มาเบิ้ล ไอ้พอมึงเอาแต่มาเบิ้ล มาโพเบอร์ มามีความสุข เสียงเครียดที่ วัวเมอแมวแมว ไอ้ยาเสียงหมด มาเบอ เสียงกุ้งกุ้งก็ลงไม่เป็น กูจำได้ในโรงปลือเสียงกุ้งทำไงไอ้พี่หนูนุ้ยเบาหน่อยน้องกุ้งเก็บพี่ รายสาระปีในพวกบ้าน เตื่นนั้นเรียนรู้ศาสนาพุทธโชคดีนะแกตื่นไม่กล้าเรา ตึงที่นี่ควรหน่อยเกยพอจากร่างนู้จริงไอ้ตองเอาเมียกูเล็กอยู่ตะวันแหละ ไม่ใจเหมือนมึงเนี่ยไอ้เปียกเอาเมียดีเจยไอ้เปียกไม่จำกี้เปล่ามันส้มดู ไปเล่เมียกูหยัดผมว่านี่ปรับปรับอยู่มันกบสู้อันนั่นกว่าป้า เออกูเก่งกว่าป้าเร็วๆแต่ไม่พบหน้าบ้วน ซึ่งที่นี่ว่าปัดปรือลูกลูกไม่อยากจะอยู่ที่นี่อีกต่อไป ลูกบอกเลยว่าถ้าองค์ชายจากไปไม่กลับมาลูกไม่ต้องการที่จะอยู่เอกพระมนครอยากให้พ่อด่าทุกวันเออทีนี้เราเป็นผู้หญิงนี่ไปเสียตรงเสียตัวให้กับผู้ชายทัปนีมันไม่เหมาะสมต้องมาคิดว่าเราผู้หญิงต้องรักษาไว้ความเศร้าความช่วยนั่นแหละเออต้องรู้คุณค่าพรหมจรรย์เพราะพรหมจรรย์คือราคาผู้หญิง ใช่ไหมอยากตกนะเนี่ยจึงติดไอ้ไรพรหมจรรย์บางๆใครเกียร์เนี่ยลำ บางเงียบเงียบเอกให้พรหมจรรย์ อย่าไปตื้อลูกเออละเลือโอ้อยู่ไม่ลึกเอออยู่ไม่ลึกก้าวไปแป๊บเดียว เต้นบางๆอะไรพรหมจรรย์ นุ้ยครับว่างๆพากูก้าวไปเที่ยววัน แก้วเมืองอะไรตรงไปแล้วจับดำเดือนในรูยี่ก็แล้ว แล้วไม่ไปไหนฮะลูกจะไม่อยู่เมืองยักษ์อีกต่อไปพ่อด่าทุกวันแล้วพ่อไม่ด่าเพื่อลูกพ่อคนเดียวถึงที่นี่มึงตามมาได้ลงไปตกบากิจมั้งฮะพ่อเชื่อหรือว่าลูกไปเบียอะไรกับเขาอะฮะไอ้เจ๋งเขาบัดที่ กูตามมึงที่ว่าเรื่องนี้จริงไหมไอ้จริงไม่จริงไม่รู้แต่ว่าลูกเศร้าเธอนั้นกับควาใจตดระยะนั้นคือเขาปฏิปฏิปฏิ ตามใจอันกากอยเห็นแล้วว่าน้ำคลองไม่วันไม่น้ำคลองวันเวลาผ่านไปจะได้รวยได้เกิดขึ้น หน่อยใจกู ทีนี้เมื่อคิดแล้วด้วยกูว่าดีต่อลูกกูเตือกูมีลูกสาวคนเดียว แล้วเรื่องไม่ทำอะไรได้ ถึงเราเมียก็ตาย หาไม่ก็ไม่ได้พอกี้แม่ไม่ว่ากูอยู่บ้านเปรตวะ กูสงสารแกจริง เราแค่ไปอยากแกว่าดีต่อลูกถึงลูกทุกวันบอกแล้วต้องอบรมให้ดีที่ว่าว่าอย่างว่าอย่าง ที่เราไม่เชื่อด้วยกับผู้ชายถึงทำให้ได้ บอกว่าใช่ครับ บอกกูจะหายใจร้องไห้บอกที่เราหายใจร้องไห้ ถึงมึงเข้าใจไหมว่าจะไปแค่ร้องไห้ ว่าไม่แค่ว่าว่าแค่ไม่รู้ยัดแม่บ้ากันชาติเลยคุณเล่เลย กูเล่ไม่แกได้กลับโคลดได้ไปเวเตียบสาราดรุมสุราษเลย ไอ้หนูหนุ่ยบ้าไล่วัดเลวโลกพี่เคยบ้าเลยกะครับ ไอ้เท่งไปพบ พี่เท่งรู้ได้ยังไงว่าพี่หนูหนุ่ยบ้าไปพบปีแกสาราดรุมแล้วพี่ไปทำไมปีบ้าอ๋ออย่างไร เปลี่ยนรบกันกับแม่ยายบ้าเลยแม่ยายว่าได้แต่เที่ยวงานไม่กินทำ ไปอยู่สราดรุมหลักซาบ้าวันเด็กก็ไอ้ปมน้องซาวันมันไม่บายกันเป็นโรคประสาทนักเรียนปาดิษ พอเห็นผีจึงมันว่าขึ้นสวรรค์ไหมอ่ะ พี่ว่าเอออดอยู่นี่ กูเข้าใจปัญญาจริง ก็เรียวมันเพ่งไขว้โซ่ขึ้นไปบนวันมันว่าเนี่ยปีปรับก็ไปตามหลับไขว้น้องเพ่งไง มึงปรับไม้คลานกู กูปรับก็ไม่ได้สักตอนมันปิดไขว้กูไม่ปลัดตายโอ้เงือ อันอย่างบาเลยอย่าเวอ
เลยในเหล่ารังแกมึงไปโลตัสที่หนองเปียกกูไปโลตัสนุกแกตาย ตอนขึ้นได้เลยตรงนั้นจะเจอปลีอย่างแรง อะไรบ้างเจอปลี เจอปลีเปลือ แกแหวนแหละตื่นเต้นเจอปลีเอ็มเหรอไม่ใช่เจอปลี จะเจอปลีอย่างแรกเลยจอย กูตั้งใจที่ไปขึ้นไปจันทรามเลยไปทำไรบนจันทรามตั้งใจที่ไปเล่นนั่งเรื่องนูว่างนั้นเรื่องนั้นกำลังดังอยู่ นั่งเรื่องอะไรไอ้ไอ้เท่งนงจีวรบินนั้น กำลังดังอยู่เออแกไอ้ เท่งไอ้เท่งจะแดงเป็นปลาเท่งนงจีวรบินเออว่างั้นกำลังดังอยู่ กูที่ไปแหละนั่งเรื่องนั้นเลย กำลังดังอยู่นั่งเรื่องนั้นเออแล้วดังอีไตเพลงอะไรเพลงอะไร ดังอีไตเด็กแท้ๆบ้านกูร้องเป็นเพลง อ่านเออเพลงอะไรเพลงอะไรแกว่าไปตีมอกันไหม จะไปก็รีบไป ไปตีหม้อให้เคยตาย ไปไหมไปไหมลุงยม พาไปไปชวนลุงยม เพลงอะไรเพลงอะไรอะไรแล้วแกว่าตับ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 หมูตับวัวตับควายกินแล้วไข่ตายจีมีจีมี แม่มไปออกจีมี ไรตายดังอีตาย แล้วในเหตุการณ์แกมึงเจอปลายปั่นเปลืออีจ้าแล้วอายุได้สักที่แปดปีได้ยี่ไหมกูยี่แม่มึงเออมันงามเก๋แล้ว ยี่แม่มึงเออแต่กูไม่เอาใช่แกมึงไม่เอากูรู้ว่าเจ้าอันต้องยังพัวเลยแมน มึงรู้เออกูแล่ทีเดียวกูรู้เลยว่าเจ้าอันต้องยังพัวแล้ว มึงตำมือแล่รู้กูแล่ทีเดียวกูรู้เลยมันใช้แว่นแค่นิ้วนางกลางใจไม่ มันพาพวกมันมากันไม่ สังเกตจากลักษณะตาเดินไม่ เดี๋ยวกูแล่ทีเดียวกูรู้เลย มึงดับเบิลรัวจานอย่างพวกแล้วมันใช่ชุดกลุ่มทอง แหน่งแล้วได้กันนั้นก่อยเล่นกันนะ ใช่ไหมคนที่เรารักใช่ไหมที่เขาไม่รักเราเอาลูกเอา ให้กูคนกลางไปเลยไปเลย อันนี้แบบของความรักมันยิ่งใหญ่มาก กูบอกแล้วว่าความรักมันทำให้คนตาบอด ฮั่นแล้วก็ว่าแล้วความรักทำให้นั่งนองเดียว ใช่คนตาบอด ดังอีไตนั่งนองเดียวเออนั่งนองเดียวดังอีไตพี่เบามึงเออพี่เบากูแต่แกไกวแกไกวหน้าไม่มี แกไกวหน้าไม่มีเออกูไกวหน้าอย่างครบ พอทำแกงไงก็กู หอนพี่เบามึงเออมึงแหล่กูกับนั่งนองเดียวอยู่ไกลๆกันเยอะ มึงกับนั่งนองเดียวอยู่ไกลกันจริงเออแล้วลั่งโรงคนหนึ่งกัน นั่งอะไรนั่งนองเปียว เล่นเดียวกันเป็นอ่ะ อยู่ไกลๆเออทำเปลือยดังมันนั่งนองเดียวเตี้ยได้วะ อ่ะทำเปลือยดังมันนั่งนองเดียวตีเวกตาหอกันนะ คอยดังแล้วนะกันนั้น เล่นเล่นไปปันนี้อย่าดังมาได้กันนั้น ฉันกลุ้มใจมากตอนนี้ใครมีอะไรมาเล่นที่ทำให้ฉันสบายใจได้บ้าง น้องดวงดาวต้องการจะคลายเครียดใช่ไหมน้องใช่ มึงทำอะไรเป็นมั้งอะน้องเปียก ฮะมึงทำอะไรเป็นมั้ง กูเออกูนี่เป็นนายนั่งเกาแสดงว่ามึงเล่นนั่งนานแล้วไม่เป็นช่างกังนี่ต้องเกาเพื่อ นายนั่งเกาเออ มึงเคยเล่นนั่งน้องเปียกนะเออแต่ว่านี่เลิกแล้วใช่ใช่แกได้เลิกไม่เลิกกู แล้วนายนั่งเรื่อยไม่เลิกกู แต่แรกยังปลอมไม่ตีมันยังปลอมเออแต่พออยู่กันหลายหลายคนมันมั่วอยู่กันหลายหลายคนมันมั่วเอออยู่กันหลายหลายคนมันมั่วเจ็บหัวอีตาย เจ็บหัวเออ อันว่านั่นกูไปแล้วนั่งพอออกหรือที่จัดกูลบบ้านเลย จอยบัตรที่เจ้าปับ จอยแกได้บัตรที่เจ้าปับกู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 ที่บรรยายสถานการณ์บนโรงนั่งก้มกวยมึงกวัง ในลองบรรยายมาเลยที่สถานการณ์บนโรงนั่งเออกูบรรยายเป็นแจ้งเพลงแต่ว่าดนตรีไม่ตรงกลองไม่ตรงทำเต้า จอยปลกูร้องกี้ไอ้ขี้ เออในร้องมาเลยที่ <coughs> มึงไม่ต้องแอมกูได้คนร้องเออ <coughs> ไอ้ไร มาหลับตาลงไปได้อย่างไร พร้อมใจนั่งหลับ เชี่ยงเหมือนปลีด มือชิงมือทับหลับลงพร้อมกัน เล่าข้าวเจ้าพ่อมันก็ต้มกะคอ ก้อยมือตับนายจ้าลิงโอ้ เกี่ยวต้มไปพลางที่ตับไปพลางร้อยไทย งานไหนไม่ได้ต้มแกรุนรินรุนริน งานเออ เล่าข้าวเจ้าภาพต้มคอไม่พอหรือนั้นตั้งแต่กลางวันไม่ทานขึ้นโรง มันหลับกันจังนายนะ อ่าเรียบร้อย ติดเครื่องแต่ไม่เข้าเกียร์ ก็ขอบคุณครับมาประกอบคุณไหม มันหลับกันจังนายนางปวดหัวค่าตัวเต็มจัด ถ้าขาดจากบาทมานาว่าโกง กีตาร์คีย์บอร์ดก็เพี้ยนหัวเวียนตั้งโรงมือตับมือมองลักแกงเจ้าอ่าน เลี้ยวมองไปแล้วมือปี ไปดีใจใจลำโพงหู เป่าดีก็พอควางได้ตั้งปีเก่าเคยจะนานจ้องนาน มือกลองก็ลงไปขี้ ไปไหนไปขี้ ก็แล้วมือกลองนั่งเบ้นนั่งเบ้น นั่งตาหน้านั้น ผู้นี้รำคาญ จะจัดกับควานก็ทำไม่ได้ จะหักค่าตัวก็กลัวจะเสียกลัวเมียมันด่ารอยราคาห้าร้อยน้อยไป นายนั่งคืนพูดจูจีไม่ตีกระไง หลับได้หลับไปมือตับเคยเล่น ไอ้แจ๊มึงแบบว่ามือตับรุ่นนั้นยังไม่เล่นกูมาเชื่อไหม ก็ประกาศลงที่นี่เลยว่ามือตับก็เล่น ปลีดปลีดอ้นลังแกไม่ตีไอ้หลาย เวอร์โพมึงอันนั้นนะ พ่อกูอะไรแกกูอะไรแรงอ่ะ เคนได้เคนได้เดี๋ยวมึงลุกที่นั่งเลยวันนี้กูพาอาจารย์กูมากันบุญแกมึงพาอาจารย์มากันเออ ตอนได้ใจปนี้ว่าจ้างความบายใจน้องดวงดาวชื่ออาจารย์ผมมาร้องเพลงนักเพลงแล้วเพื่อความบายใจของน้องดวงดาว ก็ลองดูที่ไหนเพียงฉันให้รางวัลหนึ่งพันบาทเราบอกชวนบุญชวนกุศลเถอะ แล้วมันกรวดน้ำเถอะ ฉันจะไปฟังอยู่ทางโน้นเชิญอาจารย์นายเปียกมาร้องเพลงเลยนะ ไปตาฉันจะไปฟังอยู่ทางโน้น มึงลูกจิตนั่งเลยน้องเปียก เดี๋ยวกูเชิญอาจารย์กูมาเลยว่า นั่งเลย
แล้วนั่นซอยเหยียดผมเด็กกูก็เหยียดผมเลย กูก็รอรัวไม้ลานี่ปลาอยู่นี่ นั่นนี่กระตูเลยกระตูไอ้มดตั้งเจ้รอได้ดิ เว้นไม่ได้เลย เพลสอยู่ปนนันละเมื่อนี้ ขวาชาย ข้าชอบขวาชายข้ารักขวาชาย เพราะขวาชายหล่อข้าชอบขวาชายข้ารักขวาชาย เอาคำว่ารักของเธอคืนไป อย่าอย่ามายุ่งกับชีวิตของแม็กนะ แม็กน้อยอันนี้ที่ร้องเพลงนั่งเบิ้ลอยู่นะ พอชื่อแม็กชื่อแม็ก มาลงนั่งชื่อปีแม็ก อยู่บ้านไอ้ไก่แตด ชื่อพลูก็ไก่แตด ชื่อไก่แตดเออชื่อโลกเด็กนี่เปลี่ยนนั่น โลกเด็กพลูไม่โลกเด็กพลูเหตุผมเด็กอุ้ยบ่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  ซอยได้ก็ตุ้ยขึ้นคนบ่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  อันนี้ ชื่อไก่แตดนี่มือจริงมือจริงมาลงนั่งไอ้บอน อันนี้อยู่บ้านไอ้เตา ไอ้เตาเออมือตับมือตับน้องเจมน้องเจม ชื่อเจมชื่อเจมชื่อจริงนายสมบูรณ์ อันนี้ ได้เป็นเนี่ย ลอยเออ จะเจนนี่พวกเรา ขวาชายจะต้องไปอยู่กับข้า พี่หนุ่ย นางยักษ์มันจะเราไปเป็นสามีมันนะเอานะครับบ้าที่พี่หนุ่ย เราจะเป็นสามีของท่านไม่ได้หรอกนางยักษ์ถ้าขวาชายไม่ไป ทุกคนในที่นี้จะต้องตายและตกเป็นอาหารของข้าในมื้อนี้ พี่หนุ่ย ว่าเปลื้อ นางยักษ์มันบอกว่าถ้าเราไม่ยอมไปกับมันเราจะต้องเป็นอาหารของมันในมื้อนี้พี่หนุ่ยในฐานะที่พี่หนุ่ยเป็นหัวหน้าพี่หนุ่ยจะทำยังไง ผมเดินมางานเล็กๆวันนี้ให้ลูกน้องทำว่า
เหี้ยแม่มตีมามันตุ้มมาหน้ารุ่นกูเลยนะนุ้ยนะ ว่าไงอะพี่เท่งในเมื่อลูกผีไม่ประสิทธิภาพแล้วก็เล็กนะ เออกูทำเองเดี๋ยวเรา ฮะว่าใจ ห้องไงพี่เท่งเราจะต้องตายพี่ถ้าไม่ยอมเป็นหารยักษ์ ผมว่าเนี่ยอ๋ออะไรพี่เท่ง โอ้ โอ้ครับตามนั้นไปครับ ตามนั้นพี่เท่งคือตามนั้นเลย
ไอ้เท่ง เท่ง
เฮ้ย
มึงเล่นได้กว่าใจเดียว
อยากรู้นักหน้ามึงกัน
บอกกูกันที
ฮะ
บอกกูกันที่
ได้กูบอกก็ได้แต่มึงอยากอย่าบอกเคยได้รู้แล้วนะเออเมียต้องไม่ตีกันจริงเออไม่จะตะเบียนน้ำบอก
ไม่บอก
เพื่อนต้องไม่ตีกันจริงห้ามบอก
ไม่บอกไอ้ไรหูมัน ไอ้ไร
เย็ดเต็ดแม่มอย่าบอกเลยนะ
ได้ อ๋อเต็งเอออยากนี้จะมาแต่มันกันนะกันนะเต็งเออ
ใครมากันนะนุ้ย
กูก็จูใจกูบอกกันเนี่ย
ครับกูกันนี่
เออ
กูบอก
ก็ได้แต่มึงอย่าบอกเคยนะ
เออกูไม่บอกเคย
เมียถ้าไม่จดทะเบียนน้ำบอก
กูไม่บอก
เพื่อนถ้าไม่ตีกันจริงห้ามบอก
กูไม่บอก
ไอ้ไรหูมัน ไอ้ไร
เย็ดแม่มเย็ดแม่มเย็ดแม่มฮ่า
แม่มจะหลุดลบได้ใกล้ลบไปเจ้าเดิมกูนี่
แม่มกูก็ไม่รู้เลยป้าไปขี้บังคลูนอื่นเดี๋ยวมันจัดพี่ จัดเปล็ดกลัน ว่าไงขวาชายเอาเถอะนางยักษ์ เราหาทางออกไม่ได้แล้วเราจะยอมไปเป็นสามีของท่านดีมาก <laughs>
แม่มว่าพวกแม่มได้พวกอื่นเนี่ยนะอย่างนี้นะ
มึงไอ้เปรตไอ้หนูนุ้ยมึงหยุดเลยไอ้เปรตไอ้เหี้ย
ว้า นี่เราจักกันเนอะเจอกู
กูรู้จักหมด เพราะกูนี่เป็นยักษ์หูทิพย์ผ่าทิพย์ข้ารู้ตั้งนั้น
กูนี่เราจัก
ใช่
กูเจอ
ชื่อหนูนุ้ย พอชื่อไอ้นุ่นแม่มึงชื่ออีเน็ต
เปรียบกรอกเลย แต่บอกพ่อจันหัวกำนันมันเลยว่ะพี่ แต่คนในหนังลังกูก็
รู้จัก
เจอได้
มันชื่อไอ้เท่งพ่อมันชื่ออ่ะมาไม่ไม่ต่อกันไม่ต่อกัน ผมรู้แล้วว่านางยักษ์รู้
ไอ้ปากอีปิดเลยไอ้เต็งมือโบช่วยไอ้โบตระกูลทอ
ตระกูลใครพี่นุ้ย
ตระกูลไอ้เต็งก็ตัวโตเป็นไอ้โบปริด
ตัวทอ
เออเจอโตขึ้นหน้าแล้วตายโหงกับตัวโตเป็น
ตระกูลพี่เท่ง
งั้น
หัน
ตัวไอ้เต็งก็ตาทวม
ชื่อทวม
เจอทวมตัวไอ้เต็ง เหล้าไม่กินยาไม่จูบพลัดตอนตาย นายทวมพลัดทอน ป่วยเตียงลาวลุงตุง ไปใต้หน้าหน้ามั่มในเตือกตาย นายตุ้งพระเทือก ฮ่าป่วยเตียงลุงตุยไปในลาดฮืดเล่ตึกพลัดทอตาย เออเนี่ยเตียงลูกเบ้าไม่เปื่อนเต้งก็เปื่อนตืบกว่าดีหน่อยยึดหลับ ตัวทอหมดตัวทอหมดลูกไอ้เตียงกี่คนตัวทอหมดตั้งแต่ไอ้ตังไอ้ตักไอ้ตุ้งไอ้ตุ้ย ต่อเป็น ยาเตียงแกตึงดิ
พอแล้วท่าน ไม่รู้เรื่องไรก็แล้วแล้วคุณแลน ว่าไงฟ้าชายเอาเถอะนางยักษ์เพื่อความปลอดภัยเราจะยอมเป็นสามีของท่านดีมาก แต่ตอนนี้เราขอเวลาท่านสักประมาณสิบห้านาทีฟ้าชายจะไปไหน เราจะไปเก็บข้าวของสัมภาระของเรา ได้แต่ฟ้าชายห้ามคิดหนีอย่างเด็ดขาดเราไม่หนีท่านหรอกถ้าอย่างนั้นฟ้าชายไปได้ พี่หนุ่ยพี่เท่งผมไปก่อนฟ้าชายไม่ต้องเป็นห่วงต้นเครื่องอิ้วแล้วเลยพบกันยันตะเก้าครับ ฟ้าชายไปไหนดิ ฮะฟ้าชายไปไหน ฟ้าชายหนีแล้ว ไอ้เด็กก็ ฟ้าชายหนีแล้วไอ้เด็กก็ ฟ้าชายหนีแล้ว ไอ้เด็กก็ ฟ้าชายหนีแล้วไอ้เด็กอะไร แม่มต้อยจนได้ก้าวตายตุ้นยักษ์แลฟลีด ฟ้าใจแกไปไหนก็ว่าฟ้าใจแกไปเอาข้าวโกงโอ้กูช่วยห้ามเลยกันนั้นอ้าว เหยียดผมไปไม่ใช่เกียร์เลย ร้อยเหยียดแม่มกูรู้แล้ววันด้าคลิกดีปนีบิดเจตึงบนมันไปเลย เหยียดแม่มอนด้าเวฟค่ายกูต่อเจ้าเที่ยวเวลาเข้าเกียร์ อ่านางยักษ์ว่าไงทุ่งทิ้งกับไม่ใช่ทุ่ง เออว่าไงอ่าผมก็จำเป็นที่จะต้องไปแกไปไม่ได้ ช่วยเรา มึงจะยังตูเป็นตัวประกันที่นี่ แล้วต้าหนุ่ยกับกว่าใจไม่มามึงตายสวยดีกูเหยียดผม แม่วางเพื่อนนะปวนรถกูตายมานุก ร้อยดักยัก ถ้าคว้าใจกับไอ้หนูนุ้ยไม่กลับมามึงจะต้องตกเป็นอาหารกูกูจะกินมึงไอ้เต็งตัวนี้กินผมใช่ นี่เนื้อผมคมนี่ ฮะเนื้อคมอยากกินเลย ขมจริงอะเนื้อมึงดีว่ายุ่งกบปลัดดุดมากคบดงระหงิง ดีกว่ามานานแล้วมนุษย์เนื้อขม ช่วยเรา กูจะได้กินมันยาชูกำลังให้ใจก้มต่อได้พอเกินเกินนี่ ดีกูจะได้กินมันยาขับอาเจียนก็กินแต่นางยักษ์ดีเนื้อผมหวานกรอบมันน่ากินนี่ทำไมไม่กินเพนนะ ไม่กินกูไม่อีนางยักษ์เปรตอีนางยักษ์พี่มึงกินกูไม่อีเปรตอีพี่อีตายอกตายอกเดียวโอ้ยเท่งอย่าทำกูกูยอมแล้วยอมเลยตายอกยอมเลยโอ้ยเท่งอย่ากระทืบกู ยอมเลยอย่ามากูเฉียดคอโอ้ยเท่งอย่าเชือดคอกูกูยอมแล้วอ่อนว่าใจเออเท่งเฉียดคอยักษ์ ไอ้เรื่องเบลอนี่แล้วกูยัง